สบายดีทุกคนสบายดีข้าหลังร้านเรามีงานวันนี้งานแต่งงานงานแต่งงานเจ้าของบ้านแต่กลัวว่าฝนจะตกง,งานกลางแจง้เล่าเบียเบียขาดไม่ได้คือเบียเบีย เย,นนยนน็นตอนเย็นงานจัดตอนเย็น4โมงเย็นมัดแขนสู่ขวัน6โมง7โมงเสริมรับประทานอาหารสวยสวยอยู่นะ o p การแต่มีความิียกาแต่ว่าิบเของอาทระแข่ันทุกภาคส่วนนะกจากนี้การแว่าเวลานาทิตกาสมมาพักวัและการแตกว่าถือโอกาสนี้เรียเสิ็จท่านเจ้าฟ้าเจ้าสาวและพอมด้วยเจ้าพนุกตาทังสอบกำจับไฟให้เกียรติสุนทรเทีเพื่อเปิดงานวิวามหาุกคลในคําคืนี้อย่างเป็นทังกันเป็นเกียรติยเยิ์เสริม และขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอช่วยจากคนลูกตาดำสองสับสองใบอาบ็นมานนักการตระวาตเป็นเจ้าบ่าสาวการตระวาตเป็นเจ้าบ่าวอาจะพูดเป็นพ่อเป็นแม่อาเป็นพ่อแก่ลูกฝาเอาอาัถรรพ์้าสาวมาสาวอกมาแต่แทนแม่มาแต่บ่าวบอกกันมาตา ทางสดในของควมรักกันมากันมาหลายป่าหลายปีตกมาในเมี่กันว่าเพื่อนกระไรกก่อนอืนขอยนายรมดาทานกิเกิททานยิงท่านายที่ฮักแพ้มานับถือทำคืนในมือนี้ แนะนำครอบครัวบุตรวง์และครอบครัวจันทนาขอคือเจ้าโคนลุงตาทั้งสองฝ่ายยิความประพฤติยินดีและปินเกียรติอย่างยิง่งที่ได้ต้อนรับมาดังนะ